Honestly, what will become of me? I don't like reality. It's way too clear to me.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสยามดารานิวส์ค่ะ กับความบันเทิงประจำวันที่ สาม กันยายนค่ะ สามารถติดตามรายการเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา สิบโมงนิดๆ แบบนี้ทางช่อง Star Soccer ที วี ดี ที วี ห้าสิบเอ็ด และก็รับชมย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท สยามดารา ดอท คอม ค่ะ วันนี้มิเชลรับหน้าที่รายงานความบันเทิงกับช่วงแรกค่ะ ช่วงข่าวหน้าหนึ่งค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เป็นข่าวของปอณัฐวุฒิสกิดใจค่ะ ที่เขาออกมาย้ำอีกครั้งค่ะ ว่างานวิวาห์กับเอพรทิพย์นั้นมีแน่นอนค่ะ ยืนยันอีกครั้งด้วยปากของตัวเองว่าพร้อมจะแต่งงานกับเอพรทิพย์แล้วค่ะ นั่นก็คือปอณัฐวุฒิสกิดใจ แต่เขาก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่าไม่รู้ว่าจะได้ฤกษ์ดีแต่งกันเมื่อไหร่ค่ะ
แต่งสักพักครับเดี๋ยวขอขอปีหน้าแล้วกันนะครับ
ปีหน้าอ่า
ไม่ต้องกลัวครับได้ไปอย่างแน่นอนเพราะว่าผมจะจัดที่ให้นักข่าวอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำข่าวให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็กินอย่างเดียว กินของคาวของหวานเครื่องดื่ม
อยากไปลำอ่ะพี่
อ้าว ความต้องการเยอะเยอะเนอะ ยืนยันว่าน่าจะเป็นปีหน้า
อืม
น่าจะไม่เลื่อน
อ่
อ่า
โอเค
ไปแล้วกันนะอ่า
ก็ต้องลุ้นกันค่ะ เพราะว่าหนุ่มปอเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นปีหน้าค่ะ ไปต่อที่ข่าวของโดมปกรณ์ลำกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่เขาคนนี้บอกว่าตอนนี้นอกจากจะรักน้องเพชรแล้ว สิ่งที่เขาต้องระวังและก็หวงแหนมากที่สุดนั้นก็คือเท้าเขาเองค่ะ อาการบาดเจ็บที่เท้ากำลังจะหายอยู่แล้ว พอคนหล่อขั้นเทพคนนี้เขาก็เลยบอกว่าก็ต้องระวังระวังหน่อย ถ้าต้องไปร่วมงานกับสถานที่คนเยอะๆก็ต้องยิ่งระวัง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาดโดนเหยียบเท้าเข้าและจะเป๋ไม่เลิกค่ะ
ดีแล้วครับซาได้แล้วพี่
ออกไปซ่าแสดงคอนเสิร์ตตามปกติแล้ว
ซิ่งแล้วเมื่อกี้ยืนบนรถก็เต้นแล้วฮะ
เออ
ชวนเต้น ถอดเฟือกมานานแล้วครับแต่ว่าตอนแรกก็เป๋ๆอยู่แต่ตอนนี้มันเริ่มแบบ
เข้าที่ยัง
เข้าที่แล้วครับแต่ยัง
อาการข้างเคียงมีอะไรบ้าง
ยังยังอาจจะเล่นบู๊ไม่ได้แต่ว่าวิ่งได้แล้วครับ ครับ
คุณหมอว่ายังไงบ้าง
เอ่อรอให้กระดูกเชื่อมอะไรอย่างเงี้ย ก็มีครับเวลามางานอย่างนี้ต้องระวังโดนเหยียบเท้าอะไรเงี้ย
ไปต่อที่ข่าวของสาวเนยโชติกาค่ะ ที่ระยะหลังๆรับละครบทร้ายเยอะซะเหลือเกินค่ะ สาวคนนี้ก็เลยติดใจก็ขอไลฟ์ต่อไปเรื่อยๆก็แล้วกันค่ะ ชักจะเริ่มชินซะแล้วค่ะ เนยโชติกาบอกว่าเกิดมาจากบทร้ายและท่าทางว่าจะเอาดีได้สาวคนนี้ก็เลยขอลุยบทร้ายต่อซะเลยกับละครเรื่องล่าสุดเพลิงทรนงทางช่องสามค่ะ
เรื่องนี้รับบทเป็นนารีค่ะ เป็นลูกของพี่กิ๊ก แล้วก็เป็นน้องของพี่ออฟปองศักดิ์ character ก็จะเป็นแบบ อ่าเป็นร้ายแบบคุณหนู ใช่เรื่องนี้ก็เป็นหลานอาจิมด้วยเครียดไหมอะคะก็คือตอนแรกคือเท่าที่คุยพี่หนุ่มก็คือยังไม่ได้ลงในรายละเอียดลึกมากค่ะก็ไม่เครียดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมีพี่กิ๊กอาจจะเป็นแม่ลูกกันคอยแบบอาจจะต้องให้พี่กิ๊กช่วยแบบเพราะว่าเป็นแม่ลูกกันต้องสนิทกันเนาะต้องเล่นในทางในไลน์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าแต่ว่าที่ผ่านมาคือกระแสละครตอบรับค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถือว่าเราเกิดมากับบทนี้นะแล้วก็โอเคนะคะ
ถึงในจอจะร้ายค่ะ แต่หน้าตาสวยขนาดนี้คุณผู้ชายทั้งประเทศก็ให้อภัยได้ค่ะ ไปต่อที่ข่าวของอ้ำพัชราภากันบ้างดีกว่าค่ะ ที่สาวคนนี้บอกว่าเร็วๆนี้จะมีผลงานเซ็กซี่ให้ได้ชมกันค่ะ ส่วนสาวเซ็กซี่ตัวแม่คนนี้อ้ำพัชราภาพูดให้ลุ้นกันอีกแล้วว่ากำลังจะมีผลงานแนวเซ็กซี่ที่ต้องรอดูให้ดีเพราะว่าสาวคนนี้ยังไม่ขอบอกว่าเป็นอะไรแต่ที่แน่ๆฮือฮาแน่นอนค่ะ
เรื่อยๆค่ะกำลังจะมีอะไรใหม่ๆ บอกแค่นี้ดีกว่าว่าจะมีอะไรใหม่ๆ ก็ยังเป็นอันเดิมๆค่ะ แต่มีอะไรใหม่ๆ ก็อยากจะบอกค่ะ
และข่าวของปังประกาศิตค่ะ นานๆจะมีภาพยนตร์กับเขาสักทีค่ะ เรื่องล่าสุดก็เรื่องน้ำตาลแดงที่เขาคนนี้บอกว่าให้ดูภาพยนตร์แนวอีโรติกให้เป็นศิลปะค่ะ โดยมารับงานภาพยนตร์เรื่องน้ำตาลแดง ภาพยนตร์แนวอีโรติกแสนหวือหวา โดยปังประกาศิตอ้อนแฟนๆภาพยนตร์ทุกคนว่าให้มองความสวยงามของภาพยนตร์เรื่องนี้ มากกว่าที่จะไปมุ่งเน้นเรื่องเลิฟซีนของนักแสดงในเรื่องค่ะ
ก็เขาเขาว่าแรงดีนะครับเขาก็ว่าแรงดีครับผม เราก็ต้องแสดงจริงสิครับเราตั้งใจแสดงจริงๆครับเอางี้หลายหลายคนมองนะครับว่ามันเป็นเหมือนกับคล้ายคล้ายกับว่าเป็นเป็นเรื่องผิดศีลธรรมนะครับแต่ว่าผมอยากจะบอกไว้เลยนะครับเอาเป็นว่าผู้แทนผู้แทนหนังเรื่องนี้เลยนะครับน้ำตาลแดงบอกว่าใครก็ตามนะครับผมรู้สึกว่าเซ็กส์เนี่ยมันเป็นเป็นของคู่โลกนะแล้วก็ใครก็ตามที่อยากมีเซ็กซ์ที่มีเสน่ห์อยู่ภายใต้ศีลธรรมอันดี เป็นเสน่ห์ต่อคู่ของคุณนะครับแล้วก็ คุณก็จะมีเป็นคนที่มีค่าในสังคมมีประโยชน์ในสังคมมากมีเสน่ห์ทุกอย่างเลยนะก็ต้องไปดูหนังเรื่องนี้น้ำตาลแดงผมไม่อยากจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเรื่องราวแต่ว่าสุดท้ายต้องไปดูจริงๆครับ
ปิดท้ายรายการวันนี้ก็ด้วยเพลงเพราะๆค่ะนั่นก็คือเพลงไม้ขีดไฟที่ขับร้องโดยคิววงฟัวและก็เบนชราทิศค่ะ
จะไม้ขีดไฟแก้มน้อยเดียวได้ แอบรักดอกทานตะวัน แรกยามยามบานโอ้แสงตะวัน ช่างงดงามเกินจะเอ่ย ดอกเหลืองลำพัน ไม่หันมามองแม้เลี้ยวมายังไม่เคย ไม่คิดเจ้าแล้วเลยได้แต่ฝัน ข้างเดียว ดอกไม้จะบานและหันไปทางแต่แสงจากดวงอาทิตย์ ตัวเองก็ยอมทันใด ให้ลุกเป็นไฟ ขึ้นมา เพียงปรารถนา ให้มันลำแสงสีทอง เจ็บตัวเองก็ยอมทันใด ให้ลุกเป็นไฟ ขึ้นมา เพียงปรารถนา ดอกทานตะวัน